สวัสดีครับนี่เป็น สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูเป็นท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่ลุนนะครับท้าวเวสสุวรรณนี่ครับด้านหน้า โอ้ด้านหลังครับไม่ใช่ด้านหน้าด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นพญายมราชนะครับยมราชยมบาลทั้งห้าเลยนะครับทั้งสามท่านสามองค์นะครับ นั่งหัวกะโหลกเลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ นี่จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเนื้อผงนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเป็นเนื้อผง แต่ก่อนนี่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมบอกเลยนี่เป็นเรื่องจริงครับจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนผมเป็นเด็กนะครับตอนอายุผมตอนนั้นผมเรียนอยู่ประมาณป.5 นะครับเรียนอยู่ป.5 นี่ผมเคยฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณนะครับในความฝันนะครับฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ มายืนคุยกับผมนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณนะครับตอนนั้นผมอยู่ป.5 นะครับฝันว่า ท่านมายืนบอกผมนะครับ มายืนคุยกับผมบอกว่าสักวันหนึ่งอ่ะผมจะได้ไปเป็นลูกท่านนะครับท่านบอกแบบนี้นะครับ เอาในความฝันผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นใครนะครับเป็นคือแต่รู้แค่ว่าเป็นยักษ์นะครับ รู้แค่ว่าเป็นยักษ์ที่เห็นในตามละครพื้นบ้านนั่นแหละครับ เคยเห็น ผมก็เลยไปเล่าให้แม่ผมฟังนะครับว่าผมฝันเห็นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ ผมก็ดูในหนังในอะไรเคยเห็นในละครก็เลยรู้จักนะครับ ด้วยความเป็นเด็กนะครับฝันด้วยความเป็นเด็กไม่ได้คิดอะไรนะครับก็ฝันเห็น ก็ฝันตอนนั้นก็ไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่าบ้าจะบ้าหรือไงฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณนะได้ยังไง <laughs> มีแต่คนตายเลยที่ฝันเห็นแม่ถึงบอกให้ผมบอกอย่างนี้นะครับ อ๋อผมก็บอกอ๋อก็จริงๆก็ฝันจริงๆก็เล่าให้ฟังก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ฝันว่าผมเนี่ยสักวันท่านบอกผมนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะได้ไปเป็นลูกท่านนะครับท่านบอกแบบนี้นะครับ แล้วเวลาก็ผ่านไปครับผ่านมาจนผมโตเป็นวัยรุ่นเป็นอะไรก็เกเรนะครับเกเรกินเหล้ามีเรื่องรถมอไซค์ล้มเนี่ยครับ รถล้มรถอะไรตอนอายุ25ปีนี่ก็มีเรื่องบ่อยรถล้มรถอะไรนะครับก็เลย ไปหาหลวงพ่อลุนนะครับหลวงปู่ลุนก็เลยบอกว่าแม่ก็บอกว่านี่บวชเหล้าให้มันหน่อยไปอาบน้ำมนต์นั่นแหละเกเรนะครับ แม่ก็เลยบอกบวชเหล้าให้มันหน่อยลูกชายมันดื่มเหล้าเยอะเกเรอะไรประมาณนี้ผมหลวงปู่เลยหลวงพ่อท่านก็เลยบอกนะครับว่าโอ้ยอย่าเพิ่งออกเลยบอกอายุยังน้อยอยู่ท่านบอก อายุเยอะนี่กว่านี้ก่อนค่อยเข้ามาบวชเขาบอกท่านบอกอย่างนี้เลยนะครับท่านบอกว่า ผมก็เลยผมก็ไม่อยากออกแล้วผมก็ไม่อยากบวชเหล้าบวชเหล้ามันไม่ได้ดื่มเหล้ามันก็หมดเสียชีวิตผู้ชายลูกผู้ชายมันก็ไม่ได้ดื่มเหล้ามันก็ไม่สนุก ผมว่าหรือเปล่าผมก็เลย กลับบ้านนะครับแล้ววันนี้เวลานี้ก็ มีครอบครัวครับมีครอบครัวก็ยังดื่มเหมือนเดิม นี่แหละเมื่อปี60 62นี่แหละ62 63 62นี่แหละ60 6 61 62นี่แหละปีนี้ ก็ได้มีครอบครัวมีเมียเนี่ยมีภรรยาครับก็ดื่มเหล้าเกเรนี่แหละเหมือนเดิมให้เปลี่ยนปรับปรุงนิสัยก็ทะเลาะกันนะครับ แฟนก็ขอร้องว่าอย่าดื่มได้ไหมขอร้องอย่าดื่มเถอะพอแล้วอะไรประมาณนี้นะครับมัน เกเรนะครับก็เลย คิดไปคิดมาเลยทางเดียวที่จะเลิกได้ก็คือไปบวชเหล้าอย่างเดียวเลยถ้ากินก็ให้มันตายไปเลยอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าไปบวชเหล้ามันคืออะไรนะครับ รู้แค่ว่าไปบวชเหล้าแล้วมันก็ไม่ดื่มเหล้าแค่นั้นแหละที่เท่าที่ผมทราบนะครับ ผมก็เลยไปก็ไปกับแฟนผมแหละไปกับแฟนสองคน ไปกับแฟนผมสองคนก็เลย ไปหาพระอาจารย์ไปหาหลวงปู่รุ่นนี่แหละหลวงปู่รุ่นท่านก็ ไม่ค่อยสบายท่านก็อยู่ในกุฏิของท่านนะครับก็เลย ลูกศิษย์ของท่านมาแทนเพราะว่าลูกศิษย์ท่านเป็นคนบวชเป็นคนรับบวชอยู่ตอนนั้นตอน สองปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ย เพราะว่าท่านรับบวชแทนผมเข้าไป ก็เลยไปบวชไปนั่ง ท่านก็เลย ให้ผมพูดตามเอ่ยชื่อนามสกุลแล้วก็สาบานนะครับสาบานกับ แล้วก็พูดไปแล้วผมก็พูดตามท่านนะครับท่านก็บอกว่าให้ไป บวชเหล้าแล้วก็บอกว่าอะไรให้ไปอยู่กับไอ้ท้าวเวสสุวรรณนะครับอันนี้ผมก็เลยตกใจเลยโอ้ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอะไรท่านบอกว่าให้ผมเนี่ยไปขอให้เป็นลูกของท้าวเวสสุวรรณเนาะ ผมก็เลยนึกถึงความฝันของผมนะครับตอนนั้นพอบวชเสร็จก็ดื่มน้ำครับดื่มน้ำสาบานให้ ดื่มน้ำสาบานเลยนะครับว่าจะไม่ดื่มเหล้านะครับ ทุกอย่างนะครับแอลกอฮอล์ทุกอย่างเหล้าเบียร์ไวน์ทุกอย่างนะครับ ผมที่ท่านบอกไว้แบบที่ท่านตอนที่ผมไปสาบานกับท้าวเวสสุวรรณนะครับบวชกับหลวงพระอาจารย์นะครับ ให้ว่าให้ไปเป็นลูกของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ห้ามดื่มเหล้าโดยเด็ดขาดนะครับถ้าดื่มนี่จะตายนะครับ ตายนะครับมีอันเป็นไปนะครับท่านบอกอย่างนั้นนะครับผมสาบานไว้อย่างนั้นว่าจะไม่ดื่มนะครับนี่ผมก็ออกมาได้ปีหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ น่าจะปีกว่ามาประมาณปีหนึ่งแล้วผมบวชมา ผมก็เลยว่าเอ้า เหมือนได้เล่าความฝันให้แฟนผมภรรยาผมฟังนะครับว่าเขาเคยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละว่า เคยฝันเห็นตอนผมเป็นเด็กตอนอายุ นั่นแหละครับก็เลยเล่าให้ภรรยาผมฟังนะครับว่าครั้งหนึ่งเคยฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับแล้วก็มาบวชเล่าแล้วก็ ในคำสาบานนั้นก็ขอให้เรานี่ให้ผมเนี่ยไปเป็นลูกของท่านให้ท่านรับนะครับ ให้ท่านรับให้ท่านปกปักดูแลรักษาให้ท่านคอยดูแลนะครับ ให้ร่ำรวยเงินทองนะครับถ้าผมถือได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดดูเอ้าตอนผมอายุ5 ขวบนี่ผมเคยฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามาออกมาบวชเล่านี่มันจะเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับไม่รู้เลยนะครับ ในคำสาบานนี่ก็บอกว่าให้ท่านรับเป็นลูกนะครับ บวช ไปบวชเล่ามานี่ฝันอย่างเดียวแล้วฝันไม่ได้ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณนะครับฝันเห็นครั้งเดียวแหละตอนอยู่ป.5 นะครับ ฝันเห็นท่านครั้งเดียวตอนอยู่ป.5 แล้วก็ฝันเห็นเกี่ยวกับเรื่องเหล้าเรื่องอะไรนี่แหละกินกับไปดื่มเหล้าในความฝันอะไรนี่แหละแล้วก็ ท้องบวมอะไรแล้วก็เสียชีวิตตายอะไร ฝันเกี่ยวในแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังฝันอยู่นะครับฝันเกี่ยวกับเรื่องดื่มเหล้านี่แหละฝัน ที่ฝันนะครับ ก็เลยมานั่งนึกดูนึกคิดดูครั้งหนึ่งเคยความฝันตอนเป็นเด็กตอนอยู่ป.5 ป.6 นี่เคยฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณ แล้วท้าวเวสสุวรรณนี่มาบอกว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นพ่อลูกกัน ว่าผมจะได้เป็นลูกท่านท่านบอกนะครับในความฝันตอนอยู่ป.5 ก็ฝันครั้งเดียวนะครับ ก็เลยเก็บในใจก็คิดมาตลอดเลยว่าไปเห็นท้าวเวสสุวรรณตั้งอยู่ที่ไหนก็นึกแต่เรื่องนี้เลยที่ว่าเคยฝันเห็นนี่แหละ ก็เลยมาเล่าให้ฟังครับ <coughs> ว่าไปบวชเล่ามา ไปบวชกับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เลยมาเล่าให้ฟัง ก็เป็นเรื่องบังเอิญนะครับเป็นเรื่องบังเอิญ เรื่องหนึ่งก็เลยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเรื่องบังเอิญเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับเป็นของหลวงพ่อรุนนะครับหลวงพ่อรุนท้าวเวสสุวรรณกล้องอาจจะเบลอๆหน่อย ไม่เป็นไร ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าครั้งหนึ่งผมเคยฝันเห็นท่านนะครับตอนอยู่ป.5 นะครับ ในความฝันนี่ท่านมาแบบยิ้มๆเลยนะครับมาแบบยิ้มๆเลย ไม่ได้มาแบบดุร้ายนะครับในความฝันตอนผมอยู่ป.5 นะครับ มาแบบยิ้มๆเลยนะครับ ไม่ได้มาแบบดุร้ายอะไรเหมือน ที่เขาพูดกันนะครับ มาแบบยิ้มๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพญายมราชนะครับด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ก็เลยมาพ.ศ. 2557 นะครับเป็นของหลวงพ่อรุนวัดโพนแพงนะครับ นี่ผมท่านก็ให้ผมมาตอนผมไปอาบน้ำมนต์ตอนอายุ 25 ปีครับท่านก็ให้มาองค์นี้ ขึ้นคอให้มานะครับก็เลยเก็บไว้ก็นั่งนึกในใจมาตลอดนะครับมาบวชเล่าเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ตอนโควิดนั่นแหละตอน หยุดขายเหล้านั่นแหละตอนผมไปบวชตอนนั้นแหละบวชตอนโควิดที่ว่าห้ามขายเหล้าทั่วประเทศไทยนั่นแหละ ก็เลยไปบวชตอนนั้นแหละผมจำได้นะครับก็ประมาณปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่บวชเหล้ามาเนี่ยฝันตลอดครับฝันเห็นเกี่ยวกับดื่มเหล้าดื่มอะไรอย่างเดียวเลยนะครับ มันว่าถ้าไปดื่มแล้วจะตายอะไรประมาณนี้ฝันเห็นแต่ความ ตายความอะไรถ้าดื่มนี่คือตายแล้วก็ฝันเห็นคนตายเลยนะครับ ฝันเห็นร่างของตัวเองถูกทับอะไรเนี่ยทับอยู่ใต้ฐานใต้อะไรโบราณอะไรเนี่ย ในความฝันฝันเกี่ยวกับเรื่องเหล้ามาตลอดทุกวันนี้ก็ยังฝันอยู่นะครับ หรือว่า น่าจะเข้าจริงๆเราไปบวชเหล้าน่าจะศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับเพราะว่าตายมาเยอะจริงๆครับ ท่านบอกอยู่นะครับท่านพระอาจารย์ที่ท่านบวชให้ผมนะครับ แล้วว่าอย่าไปกินนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกอย่าง ถ้ากินนี่ตายอย่างเดียวท่านบอกตายมาหลายคนแล้วนะครับท่านบอก ผมก็คิดว่าโอ้โหน่าจะเข้าจริงครับเข้าจริงๆครับเพราะว่าตอนที่ไปบวชขนลุกนะครับ ขนลุกเลยก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ